สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับ โดยมีชาวต่างประเทศนะครับ เขาตั้งกระทู้ถามขึ้นมาครับในเว็บไซต์ Quora อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ถามว่าทำไมชาวตะวันตกเนี่ยถึงนิยมเดินทางไปยังประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นๆโดยรอบครับคำถามเนี่ยตั้งขึ้นโดยสมมติฐานคร่าวๆครับว่า ลักษณะวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศรอบๆเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่มากแต่ทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดชาวตะวันตกได้มากกว่าประเทศอื่นๆโดยรอบครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นและเหตุผลของชาวต่างประเทศกันแต่ละคนเลยครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกครับเขาได้กล่าวว่า ผมเคยเดินทางไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายครั้งมากๆมีประเทศเดียวที่ยังไม่เคยไปก็คือประเทศเวียดนาม ผมไปกรุงเทพบ่อยที่สุดด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย สิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวยอดเยี่ยม ผมสามารถหาซื้อสิ่งต่างๆในกรุงเทพซึ่งผมลืมนำติดตัวมาด้วยผมสามารถหาซื้อได้ทุกอย่าง เป็นพื้นที่ที่ง่ายต่อการเชื่อมต่อหรือเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วีซ่าอยู่ได้ถึงสามสิบวัน มีเที่ยวบินมากมายซึ่งเป็นราคาถูก ถ้าคุณนั่งเครื่องบินไปประเทศเมียนมาผมคิดว่าคุณจะต้องบินไปที่กรุงเทพเสียก่อน เพราะการบินตรงไปประเทศเมียนมาด้วยสายการบินของตะวันตกนั้นมีราคาแพงมากกว่า ถ้าคุณบินไปประเทศลาวคุณจะต้องไปที่หลวงพระบาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมมักจะวางไว้ให้อยู่เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการท่องเที่ยวไม่ใช่จุดหมายแรก หรือคุณจะต้องบินไปเวียงจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมไม่ต้องการจะไปเที่ยวเลย หลังจากผมนั่งเครื่องมาอย่างยาวนานผมต้องการเวลาอย่างน้อยหนึ่งวันในการพักผ่อนก่อนที่จะเดินทาง และกรุงเทพเป็นสถานที่ที่ดีที่สุด ความคิดเห็นถัดไปครับเขาได้กล่าวครับว่า ถ้าจะให้ผมเดานั้นเป็นเพราะว่าประเทศไทยคือประเทศที่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวมากที่สุด มีความเป็นตะวันตกมากที่สุด รวมถึงมีความปลอดภัยสะดวกสบายต่อนักท่องเที่ยวมากที่สุดเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆโดยรอบ ค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายในประเทศต่างๆแถบนั้นถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรปหรืออเมริกาเหนือ และนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ไปเที่ยวยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นนักเรียนนักศึกษาและแบ็คแพคเกอร์ แต่ประเทศไทยนั้นมีประสบการณ์ที่หลากหลายมากมายยิ่งกว่าประเทศอื่นๆ พวกเขามีความต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ดี ประเทศอื่นโดยรอบยังมีความล้าสมัยมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ดูสมเหตุสมผลในการที่จะไปเที่ยวประเทศไทย ถ้าคุณต้องการที่จะมีประสบการณ์ทั้งในแบบชนบทและแบบเมืองสมัยใหม่ในที่ที่เดียว ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า มันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศต่างๆแถบนั้น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยถือว่ามีความพัฒนามากที่สุด อย่างน้อยก็พัฒนามากกว่าประเทศเวียดนาม การบริการต่างๆนั้นก็ถือว่าสะดวกสบายและเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะวิถียามค่ำคืน ซึ่งฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวตะวันตก ในอีกทางหนึ่ง วิถีของชาวตะวันตกก็เป็นสิ่งที่ได้รับการตอบสนองอย่างดียิ่งในประเทศไทย ด้วยหลักแนวคิดที่ว่า ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยว คุณแค่จ่ายเงิน คุณก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่นั่นคือสิ่งที่เพื่อนคนไทยเป็นคนพูดกับฉันเอง โดยส่วนตัวแล้ว สิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่จะลดทอนคุณค่าของวัฒนธรรม ทัวร์ด้านท่องเที่ยวต่างๆที่คุณซื้อเพื่อไปเที่ยว อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ดูดั้งเดิมจริงๆ แต่มันก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์หลงเหลืออยู่บ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายมากที่คุณจะตัดสินใจไปเที่ยวทัวร์ในประเทศไทย การกำหนดราคาที่ชาญฉลาด ประเทศไทยอาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าประเทศอื่นโดยรอบ สถานที่อย่างเช่นภูเก็ตหรือกระบี่ก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงยิ่งกว่ากรุงเทพ แต่ก็คงขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการท่องเที่ยวที่ต้องการนั้นเป็นอย่างไร บางครั้งอาจเป็นไปได้ว่าธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยสามารถรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวในระดับสูงได้ ฉันเพิ่งไปเที่ยวกระบี่และพบว่าค่าใช้จ่ายในการเที่ยวชมเกาะของที่นี่มีราคาแพงมากพอๆกับที่ประเทศสิงคโปร์เลย แต่เห็นได้ชัดว่าคุณภาพของบริการต่างๆดีกว่าประเทศอื่น คุณอาจจะสามารถหาโลเคชั่นสวยๆเช่นนี้แต่มีราคาถูกกว่าได้ที่เวียดนาม แต่ที่นั่นก็จะไม่มีสปีดโบ๊ทให้บริการ ฉันยังไม่เคยไปเที่ยวประเทศอื่นๆ แต่ฉันคิดว่าประเทศต่างๆรวมถึงเวียดนามนั้นสามารถตอบสนองความต้องการของการท่องเที่ยวได้น้อยกว่า และอาจจะมุ่งเป้าในเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศและเรื่องของการเมืองมากกว่า พม่ายังอยู่กับการปฏิรูปการเมือง กัมพูชากำลังต่อสู้กับการคอร์รัปชัน การลงทุนด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลเวียดนามก็มีมูลค่าเพียงแค่ สองล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งคิดเป็นอัตราเพียง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยก็อาจจะมีจำนวนมาก ในขณะที่เวียดนามนั้นมีแรงงานฝีมือในอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวน้อยมากๆ ความคิดเห็นถัดไปครับ ได้กล่าวว่า สิ่งที่ต้องอยู่ควบคู่กับคำตอบที่ดี นั่นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ฉันได้เช็คราคาตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุดผ่านเว็บ Skyscanner โดยเดินทางจากบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียไปยังประเทศต่างๆที่ถูกยกตัวอย่างมา และผลก็ปรากฏว่า ประเทศไทยนั้นมีราคา สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ยูโร เวียดนาม ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ยูโร ประเทศลาวไม่มีเที่ยวบิน ประเทศกัมพูชา เจ็ดร้อยสิบ ยูโร ประเทศเมียนมา หนึ่งพันสี่ ยูโร ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวตะวันตกหรือไม่ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด และฉันคิดว่าการที่ตั๋วเครื่องบินไปยังประเทศไทยนั้นมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าการไปประเทศอื่นๆ นั่นก็เกิดจากเหตุผลโดยตรงตามที่มีคนได้กล่าวมามากมาย ความได้เปรียบของประเทศไทยที่มีมากกว่าประเทศอื่นๆ ทำให้ความต้องการด้านการท่องเที่ยวสูงยิ่งขึ้นในประเทศไทย และส่งผลให้ราคาถูกตามกลไกของตลาด ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกมาก ซึ่งฉันอาจจะยืนยันด้วยตนเองไม่ได้ คนจำนวนมากมักจะรู้เรื่องราวน้อยมากๆเกี่ยวกับประเทศอื่นๆที่ห่างไกล สิ่งที่ฉันจะกล่าวถึงต่อไปนี้ คือมุมมองหรือความรับรู้ของชาวยุโรปส่วนใหญ่ที่มีต่อประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พูดถึงประเทศเวียดนาม ก็จะพูดถึงสงคราม พูดถึงประเทศกัมพูชา ก็จะพูดถึงเพียงพลพตหรือเขมรแดง พูดถึงประเทศเมียนมา เราก็จะถามว่า เอ๊ะ มันไม่ได้เรียกว่าประเทศเบอร์มาหรอ พวกเขาใช่คนที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากการถูกรัฐบาลของตนเองจับขังหรือเปล่า ประเทศลาว คือประเทศที่มีผลกระทบจากสงครามเวียดนาม มีทุ่นระเบิดและคอมมิวนิสต์ แต่เมื่อพูดถึงประเทศไทย เราก็จะนึกถึงชายหาดอันงดงาม ท้องทะเลสีคราม และต้นปาล์ม มีจุดด่างในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอยู่ไม่น้อย เช่นเดียวกับทุกๆประเทศในโลกนี้ แต่สิ่งเลวร้ายในประวัติศาสตร์ไทยนั้นไม่เคยโดดเด่น หรือไม่ได้เป็นที่รับรู้เหมือนกับสิ่งเลวร้ายในประเทศอื่นๆ ซึ่งชาวโลกรับรู้ การหลีกหนีจากอดีตที่เลวร้ายเป็นสิ่งที่ยากลำบาก และสิ่งเหล่านี้เองเป็นอะไรที่ประเทศอื่นๆโดยรอบนั้น จะต้องเร่งนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้เหมือนประเทศไทย ตัวฉันเองก็เป็นหนึ่งคนที่วางแผนจะไปเที่ยวในภูมิภาคนี้ แต่ก็นั่นแหละ ฉันตั้งใจที่จะไปเริ่มต้นที่ประเทศไทย เหตุผลน่ะเหรอ ก็ต้องกลับไปดูคำอธิบายในเริ่มต้นของฉันได้เลย และความคิดเห็นถัดไปครับท่านผู้ชมครับ เขาได้กล่าวครับว่า เช่นเดียวกับคำตอบของคนอื่นๆ ซึ่งได้บอกเป็นนัยๆแล้วว่า ความเหนือกว่าประเทศอื่นๆโดยรอบที่คุณได้กล่าวมานั้น ประเทศไทยถือว่ามีความผสมผสานระหว่างตะวันออกกับตะวันตกได้ดีมากที่สุด ในแง่ของการท่องเที่ยวและการบริการต่างๆมากมาย ที่สะดวกสบายและเหมาะสมต่อชาวตะวันตก ความตื่นเต้นแปลกใหม่โดยไม่จำเป็นจะต้องออกไปไกลจากที่ที่ปลอดภัย ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหาร ศาสนา ผู้คน สถาปัตยกรรม ตลาดร้านค้า วิถีชีวิตอันเรียบง่าย รวมถึงความทันสมัยแบบตะวันตก เครื่องปรับอากาศ ระบบขนส่งมวลชน โรงแรมมาตรฐานนานาชาติ ร้านอาหารระดับสากล ศูนย์การค้าหรูหรา บาร์บนดาดฟ้าของตึกสูง แม้ว่าเวียดนามจะพัฒนาและเปิดกว้างต่อโลกสากลมากขึ้น แต่ประเทศอื่นๆนั้นก็ยังถือว่าห่างไกลอยู่มาก พวกเขาอาจจะมีเสน่ห์ของตนเอง และสามารถมอบประสบการณ์แบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยังถือว่าตามหลังประเทศไทยอยู่มาก โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงกรุงเทพ ซึ่งกลายเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเยี่ยม ความคิดที่เกี่ยวข้องกับความคุ้นเคยของกลุ่มคนก็มีผลเช่นกัน ชาวตะวันตกจำนวนมหาศาลเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นๆ เหตุผลง่ายๆประการหนึ่ง ก็เป็นเพราะว่ามีชาวตะวันตกเคยเดินทางมาที่นี่จำนวนมาก ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง และเป็นที่ที่คุณสามารถล่วงรู้ได้เลยว่าคุณจะได้รับอะไรกลับไปบ้าง มีบทความออนไลน์จำนวนมหาศาล มีคู่มือท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่จะนำพาคุณไปยังสถานที่ที่สุดยอดสำหรับชาวตะวันตก และมันแทบจะการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าคุณจะได้รับความสุขและช่วงเวลาที่ดี มันเป็นการการันตีสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา แต่เมื่อคุณพูดถึงประเทศอื่นๆที่อยู่โดยรอบ มันก็จะมีความกลัวอยู่บ้าง เกี่ยวกับความยังไม่รู้เกี่ยวกับประเทศนั้นๆ คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองและด้วยประสบการณ์ของคุณเองในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องเผลอหลงทางไปจากเส้นทางท่องเที่ยวที่วางเอาไว้ และหากอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะรับมือกับมัน แต่เหตุการณ์นี้จะดีที่สุดหากคุณต้องเผชิญกับมันในประเทศไทย และความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เขาได้กล่าวว่า มีเหตุผลมากมายหลายอย่าง ที่ทำให้ประเทศไทยนั้นอยู่เหนือกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน หนึ่ง ประเทศเมียนมา ประเทศนี้เคยพัฒนากว่าประเทศไทยเมื่อนานมาแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อนายพลเนวินรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง เขาก็ได้ทำให้พม่าถอยหลังลงคลองโดยสิ้นเชิง ด้วยการปกครองระบอบสังคมนิยมแบบศักดินา นับตั้งแต่นั้น ประเทศเมียนมาก็ไม่ได้ถูกพัฒนาเลย นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แป ณ ตอนนี้แม้ประเทศเมียนมาได้เปิดกว้างมากขึ้น แต่ก็ยังถือว่าห่างไกลมาก และยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาต่อไป สอง เวียดนาม เวียดนามต้องเผชิญกับสงครามและสงครามอย่างต่อเนื่อง ประเทศเวียดนามถือว่าได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิงจากภัยของสงคราม นับตั้งแต่การยึดครองของญี่ปุ่น จากนั้นก็ฝรั่งเศส และจากนั้นก็สหรัฐอเมริกา และจากนั้นก็ประเทศจีน ครั้งแล้วครั้งเล่า เผด็จการคอมมิวนิสต์ได้ขึ้นปกครองเวียดนามนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดหก ส่งผลให้เวียดนามไม่ได้รับการพัฒนาและยากจนมาก กระทั่งหลังจากปี หนึ่งเก้าแปดหก เวียดนามได้กลายเป็นตลาดเกิดใหม่และเติบโตขึ้น แต่ก็ยังไม่หลุดพ้นจากมรดกตกทอดของความยากลำบาก แถมยังมีผู้นำที่ไม่ดีอีกด้วย สาม ประเทศลาว เช่นเดียวกับประเทศเวียดนาม ลาวต้องพบเจอกับสงครามอย่างยาวนานและถูกปกครองโดยคอมมิวนิสต์ พวกเขาเริ่มเปิดประเทศเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่ก็ยังมีการคอร์รัปชันอย่างใหญ่หลวงและขาดการพัฒนาที่จำเป็นอยู่มาก ยังคงมีความด้อยพัฒนาล้าหลังในหลายๆสิ่ง สี่ ประเทศกัมพูชา เคยสงบสุขอยู่ช่วงหนึ่ง แต่หลังจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็เหมือนกับประเทศต้องเผชิญกับหายนะด้วยการปกครองของเขมรแดง ซึ่งประเทศไทยให้การสนับสนุน หลังจากปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กัมพูชาได้รื้อฟื้นสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เนื่องจากที่ผ่านมาได้ถูกทำลายโดยสงครามมาอย่างยาวนาน จึงไม่ได้รับการพัฒนา รวมถึงการคอร์รัปชันในปัจจุบันก็ถือว่ามีอัตราที่สูงมาก แล้วทำไมต้องเป็นประเทศไทย นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยต้องตกอยู่ในภาวะสงครามเลยนับตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา การศึกษาที่ดีและการศึกษาในระดับสูงขึ้นของประชากร รวมถึงการมีเวลาเหลือเฟือในการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ค่าครองชีพที่ถูกและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของผู้หญิงข้ามเพศและถนนสายสีแดง ไม่มีใครบอกได้หรอกว่าประเทศไทยจะดีที่สุดเสมอไป แต่จนกว่าที่เวียดนาม ลาว กัมพูชา และเมียนมาจะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาของพวกเราได้ เราก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับถึงสถานะความเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยในย่านนี้ครับท่านผู้ชมครับ ยาวมากๆเลย <laughs> สิบกว่านาทีสำหรับความคิดเห็นที่เรานำมาฝากกันในคอนเทนต์นี้นะครับ หลายๆความคิดเห็นก็สะท้อนภาพที่เขามองประเทศไทยจากมุมมองภายนอกเข้ามานะครับ หวังว่าเราจะได้รับความบันเทิงเนาะ แล้วก็ได้รับแง่มุมดีๆจากชาวต่างประเทศอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมกันโดยตลอดด้วยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ